บทที่ หกพันเจ็ดร้อย รถไฟบรรทุกสินค้าไหลไปอย่างต่อเนื่องไม่หยุดจนกว่าท้องฟ้าจะมืดลง เย่เฉินและหลี่ย่าหลินสังเกตรูปแบบการดำเนินงานของพวกเขา โดยทั่วไปหลังจากที่หัวรถจักรดีเซลลากรถไฟบรรทุกสินค้าทั้งหมดไปที่ลานเก็บสินค้าของท่าเรือ มันจะทำการปลดตะขอที่ลานเก็บสินค้าให้เสร็จสิ้น จากนั้นจึงเลี้ยวรถไปอีกสายหนึ่ง แล้วก็ลากรถไฟขบวนอื่นออกไป ตู้สินค้าที่เต็มไปด้วยสินค้าที่เหลืออยู่ในลานขนส่งสินค้าจะถูกลากจูงโดยการจัดส่งตู้รถไฟไปยังอาคารโรงงานที่สร้างขึ้นบนรางรถไฟหลายรางเพื่อการขนถ่ายสินค้า หลังจากสินค้าถูกขนถ่ายแล้วจะต้องผ่านการตรวจสอบของศุลกากร จากนั้นจึงขนส่งไปยังคลังสินค้าขนาดใหญ่โดยรถบรรทุกขนส่งสินค้า ในท่าเรือทางตะวันออกเฉียงใต้ของลานขนส่งสินค้ายังมีลานจอดรถไฟขนาดใหญ่ หากสินค้าที่นำเข้าไปยังท่าเรือคาซาบลังกาจำเป็นต้องขนส่งทางรถไฟ สินค้าเหล่านั้นจะถูกประกอบที่นี่หลังจากเสร็จสิ้นขั้นตอนการดำเนินพิธีการศุลกากร แล้วลากจูงโดยรถจักรไปยังจุดหมายปลายทาง ซึ่งหมายความว่ารถไฟบรรทุกสินค้านั้นถูกแยกออกจากภายในท่าเรือ สินค้าที่ส่งที่นี่ยังไม่ผ่านกระบวนการพิธีการศุลกากร ในขณะที่สินค้าที่รอการถ่ายลำที่นี่ได้ผ่านกระบวนการพิธีการศุลกากรแล้ว กรณีนี้แสดงว่าการจัดการของลานรถไฟบรรทุกสินค้าค่อนข้างละหลวม หลังจากตกค่ำเย่เฉินและหลี่ย่าหลินทานอาหารเย็นที่ร้านอาหารในโรงแรม เย่เฉินเห็นบริกรหนุ่มคนหนึ่งเป็นชาวจีน จึงถามเขาว่าน้องชายคุณรู้ไหมว่าคนในพื้นที่ใช้ภาษาอะไรบ่อยกว่ากัน พนักงานเสิร์ฟกล่าวว่า ท่านครับคนธรรมดาโดยทั่วไปที่นี่พูดภาษาอาหรับเป็นส่วนใหญ่ ในส่วนเจ้าหน้าที่ของรัฐเช่นคณะครูในโรงเรียนพูดภาษาฝรั่งเศส เย่เฉินพยักหน้าโมร็อกโกตกเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศสมาเป็นเวลานาน และภาษาฝรั่งเศสได้รับความนิยมอย่างมากในระบบของรัฐและระบบการศึกษา สันนิษฐานว่าคงด้วยเหตุนี้ อย่างไรก็ตามเย่เฉินไม่ค่อยรู้ภาษาฝรั่งเศสมากนัก พ่อแม่ของเขาสอนภาษาฝรั่งเศสให้เขาบ้างเมื่อตอนที่เขายังเป็นเด็ก แต่เขาเรียนรู้มันในเวลาอันสั้นและห่างกันนาน ดังนั้นความเข้าใจภาษาฝรั่งเศสของเย่เฉินจึงถูกจำกัดอยู่แค่คำศัพท์พื้นฐานบางคำเท่านั้น ดังนั้นเขาจึงขอบคุณพนักงานเสิร์ฟและหลังจากที่พนักงานออกไปแล้ว เขาก็ถามหลี่ย่าหลินว่าสารวัตรหลี่พูดภาษาฝรั่งเศสได้ไหม หลี่ย่าหลินพยักหน้าและกล่าวว่า เพราะก่อนหน้านี้ฉันได้ติดต่อกับผู้คนจากประเทศรอบๆสหรัฐอเมริกาและประเทศในยุโรปตลอดเวลา ฉันจึงเรียนภาษาฝรั่งเศสและสเปน และค่อนข้างเชี่ยวชาญเรื่องนี้ เย่เฉินถอนหายใจด้วยความโล่งอก ดีเลยไม่งั้นผมคงต้องได้หาล่ามแล้ว หลี่ย่าหลินพูดอย่างเร่งรีบ คุณเย่แต่ว่าฉันไม่รู้อะไรเกี่ยวกับภาษาอาหรับเลยนะครับ เย่เฉินกล่าวว่า ไม่เป็นไรคนที่เราจะติดต่อคืนนี้ล้วนเป็นพนักงานท่าเรือ ท่าเรือนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อคาซาบลังกา ตำแหน่งผู้บริหารที่นั่นทุกคนควรได้รับการศึกษาชั้นสูงในท้องถิ่นมาตั้งแต่เด็ก ภาษาฝรั่งเศสจะต้องเป็นภาษาหลัก หลี่ย่าหลินพยักหน้าและพูดว่า ถ้าพวกเขาพูดภาษาฝรั่งเศสได้ก็คงไม่เป็นไร หลังอาหารเย็นทั้งสองนั่งแท็กซี่ไปที่สำนักงานจัดการของทางรถไฟท่าเรือ ซึ่งมีหน้าที่รับผิดชอบในการขนส่งทางรถไฟท่าเรือทั้งหมด หลี่ย่าหลินมองไปที่ประตูสำนักงานบริหารและถามเย่เฉินด้วยความสับสน คุณเย่เราควรเข้าไปโดยตรงเลยไหม เย่เฉินพยักหน้าเขาเพิ่งใช้พลังจิตของเขาเพื่อตรวจสอบสถานการณ์ภายในสำนักงานบริหารทั้งหมด ในเวลานี้นอกเหนือจากเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยหนึ่งคนที่รับผิดชอบงานรักษาความปลอดภัยนอกสำนักงานบริหารแล้ว ยังมีคนทำงานอยู่ภายในทั้งหมด เก้า คน หก คนทั้งหมดอยู่ในห้องที่ใหญ่ที่สุดบนชั้นสองซึ่งต้องเป็นห้องจัดส่งของพวกเขา ที่เหลืออีกสามคนอยู่ในสำนักงานที่แตกต่างกัน ความคิดของเย่เฉินนั้นเรียบง่ายมาก เพียงใช้หลักการสะกดจิตเพื่อควบคุมเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยด้านนอกประตู แล้วถามเขาว่าใครคือผู้รับผิดชอบสูงสุดที่นี่ จากนั้นให้เขาพาทั้งสองคนไปหาอีกฝ่าย ดังนั้นเขาจึงพูดกับหลี่ย่าหลิน สารวัตรหลี่จากนี้ไปเมื่อคุณเห็นผมตบไหล่อีกฝ่าย ลองถามเขาโดยตรงเป็นภาษาฝรั่งเศสว่าใครรับผิดชอบที่นี่ แล้วขอให้เขาพาเราไปที่นั่น ครับ หลี่ย่าหลินพยักหน้าเขารู้ว่าเย่เฉินมีพลังวิเศษดังนั้นเขาจึงไม่จำเป็นต้องถามคำถามอีกต่อไป เขาเพียงแค่ทำตามคำแนะนำเป็นพอ